วันนี้ผมมาเล่นแล้วผมก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นด้วย เพราะว่า ผมมาเล่น map Dead Rails อีกรอบนึงมาเล่น map ที่มันอัปเดตมาแหละ มันเป็น map เอกอะไรสักอย่าง eggggztxxvud อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เป็น eggggztxxvud อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่แปลได้แล้วกันว่า X G G Galaxy G G คลิกสัตมั้ง เกรดสัตเปล่า เกเรสัต เกเรซ่า โอ้ ไม่มีอะไรเลยซื้อระเบิดไปดีกว่าไม่เอา เราเป็นมนุษย์หมาป่านะคน ซื้ออะไรไปดี ไม่มี พ่อซื้อกระสุนแล้วกัน ซื้อกระสุนให้
มีตังค์
มี70เนี่ย ซื้อไปให้หมดเลย
ไม่ไม่ไม่ซื้อไม่พอ ที่เหลือซื้อ
เอา ซื้ออะไรกด พ่อก็กดซื้อดิพ่อมีเงินไม่ใช่เหรอ
ใช่ หนูเก็บไว้ซื้อนี่
อะไรอะ
ถอยดี
กด
กับ
โอเคอ่ะ
ซื้อถ่านหินนั่นแหละ
ถ่านหินเหรอซื้อมา ซื้อต้องซื้อนี่ด้วย
หรือจะซื้อน้ำมันงูคนละขวด
ได้
มี70ใช่ปะล่ะ
ใช่ มี70ซื้อโคมไฟไปอันหนึ่งแล้ว
อ่ะงั้นก็ซื้อน้ำมันงูก็ได้
น้ำมันงูขวดหนึ่งพันแผล2อัน
แล้วใครจะใช้น้ำมันงู
เราไงเพราะเราเป็นไม่ให้พ่อละกันเพราะว่าพ่อถ้าเลือดน้อยๆอ่ะซื้อน้ำมันงูมาใช่ปะ
ไม่แต่เลือดหนูจะเพิ่มปะ
เลือดถ้าละ
เลือดเด้งปะ
เลือด เด้งแบบแม่เด้ง
เหรอ
45 55พอดีเลย
คนดื้อ
พอดี
คนดื้อชอบทำให้พ่อ ปวดหัว
ไม่ พ่อซื้อเอา
คนดื้อ
ทำไมพ่อเดินช้าจังเลยเอ๊ะพ่อติด มาเร็วมาเร็ว ซื้อนี่ดูด้วยค่ะโคมไฟ
ซื้อมาไหม
โคม ซื้อมาติดไว้ตรงนั้นไง
อืม
ก็นี่ด้วย
แบบนี้เราจะเอายังไง
แบบนี้เหรอแวะทุกบ้านนะสิเพราะว่าแบบนี้เราเล่น X X เกเรซันเกเรซัน
อ่ะเลือก
<laughs> ล่วงเฉยเลยเอาหยิบหนังสือพิมพ์มาแป๊บนึงนะ
อืมโอเค
พ่อขึ้นไม่เป็นพ่อขึ้นอย่างนี้ไง ไม่ใช่พ่อขึ้นไม่เป็นหรอก เรายังไม่มีหมวกเลยอะหมวก พ่อนั่งคาวบอยไปดิ1 2 3 4พ่อมาแถวๆคนขับอะ จะได้นะ โอเคแต่ไม่เป็นไรหรอก รีบไปดีกว่าไปแวะบ้านแรกเลยทุกคน คืออาจจะมีการตัดต่ออะไรก็ได้นะคะเพราะว่าผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะวงเล็บไว้ด้วยว่าเป็นแบบคลิปไหนคลิปไหนต่อจากคลิปไหนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอย่างงนะ <laughs> ทุกคนอย่างงเลยนะทุกคน
อุ้ยอุ้ยจอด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 โอ้ยผีหมาป่าไม่ต้องจอดไป
โจรอะไรอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับต่อไป
อ๋อหมาป่านึกว่าโจร โถ่ยนึกว่าโจร
อยู่เล่นไปก่อนนะ
โอเค
โหน้อง เออเป็นไงช่วงนี้งานมีงานไหม
บ้านต้องดูบ้านเลยทุกคนเอ้ยแคมป์โจรอะ
ใครโอ๊ตหาคนอ่ะ
ไม่มีคนมั้ง
เอาเหรอเอาแล้วเองไม่ได้ทำงานกับเขาแล้วเหรอ
เออมีโจรอยู่เดี๋ยวผมบังคับสายพ่อนะ ขี่คนยิงเฉยเลย
ตอนนี้ไปอยู่กลางเหรอ
บังคับสายพ่อ ใช้บังคับพ่อนี่
ทำงานไทยเหมือนกันเหรอวะ อ๋อพี่ทองโอ้พี่ทำไปเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวผม จะยืนดูพ่อตรงนี้นะ
เขาจะรับหรือเปล่าไงประเด็นน่ะ
โอเคประมาณนี้
งาน เหรอ
โอเคเดี๋ยวผมจะยืนดูพ่อประมาณนี้นะ มาแล้วมาแล้ว
ว่ารุ่นใหญ่เลยดิ
โอเค เอากดยิงไม่ได้เฉยเลย โอเคได้แล้ว
รุ่นพี่นกรุ่นพี่เปิด
ได้แล้ว โอเค ได้แล้วหมดแล้ว นี่เสกซาก นี่
การ
มาจากฝีมือตัวเองเพราะว่า บังคับเองโอ้น้ำมันงู น้ำมันงูพ่อไม่ได้โอ้พ่อไม่ได้เก็บเลย ผมลืมอะไรบางอย่างเลย
ยาวเลย
พ่อเขาไม่ได้เก็บอันนี้นะโหลูกซองเยอะ เฮ้ยลูกโม่เยอะดิไม่ใช่ลูกซอง
ช่วงนี้พี่ก็
พ่อเดินมาเก็บนี่
ไอ้รอบแรกเหรอ
พ่อเดินมาเก็บเดี๋ยวผมเป็น AI บังคับพ่อนะ เก็บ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 ดิโถไม่เก็บให้ ลูกโม่เอาไว้
ใหญ่เกิน
ไปขายก็ได้นะจริงๆอะลูกโม่ไว้ไปขาย ร้านค้าไปเลย
อ๋อที่ว่าหาคนนี่คือเชียงรายใช่ไหม
ร้านค้า นี่ก็ร้านค้ากระสุน เนียมตัวติดยังโอเคติดแล้ว ซัดเล่ซัดเล่ ซัดเล่ซัดเล่ไม่ต้องหรอก
อ๋อแสดงว่าที่
อันนี้โอ้เก็บได้โอเคนั่นเก็บในร้านค้าเอามืดแล้วว่ะ
เสร็จแล้ว
ชิบหายชิบหายเลย ตอนนี้พ่อจะเป่งแล้วนะ
แต่ของเราเสร็จแล้ว
ทุกคนผมเผลอมาด้านหลังของแคมป์เฉยเลย เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปนะ
เออเพราะตอนแรกที่โทรหาเองรอบที่แล้วอ่ะมันมีเพื่อนพี่มันหาคนไง อยู่วัดพระแก้วเขาบอก
โอเคทุกคน
ทำงานวังกันอยู่ช่วงนั้น
โอ้บังคับพ่อไม่ได้
เองมาแต่ว่า
พ่อผมต้องรีบๆหน่อยนะ
ไม่ได้รับสายก็เลยโทร
ว่าเดี๋ยวตัวอะไรมันออกมา
ไอ้เจนมันก็มาทำแล้วมันก็ว่างอยู่พอดี
โอเค นี่ เฮ้ยซอมบี้มาเอาพ่อ โอเคพ่อโดนตอดไปแล้วนี้ ไม่
อ๋อเรารู้ว่า
ไม่
ไม่มีงานเลย
ไม่พ่อ
อ๋อก็คืองานยังไม่เข้ามือ
โอ้โหทุกคนพ่อเกือบตายนะทุกคน โอเคผมจะให้น้ำมันงูเขา
เอ๊ะแล้วเนี่ยมีอะไรไหนอ่ะ
น้ำมันงูพ่อดีไหมอะ
แวะ
ยังไม่ต้องแวะแล้วกันทุกคน
มีงานมีอะไรก็
เดี๋ยวผม
มี
ไม่ไหว
บอก
ไม่ไหวอีกทุกคน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เกือบตาย
ใคร
ไม่รู้ว่าซอมบี้มันปีนมา
อ้าวแล้วหนูไปแวะทำไมเนี่ยก็พ่อไม่อยู่หนูก็แวะ
แวะคันโจรไปก่อนไง แล้วก็เนี่ยเก็บซากศพมา
แล้วได้โจรไหมเนี่ย
นี่เลย ได้ตัวมาเนี่ย
แล้วไหนท่านแผลพ่อ
ท่านแผลพ่อไม่ได้เก็บดิ
อ้าวหนูไม่ได้ซื้อมา
ซื้อแต่ว่านี่ไงอยู่กับตัวเราไหนพันแผล
ก็เอามาโยนเด้อ๋อมันมืดอยู่ไม่เป็นไร ต้องแวะเลยไปเลย
ตอนนี้โอ้น้ำมันหมดอ่ะ
อ๋อแล้วน้ำมันหมด
โอเค
เลยก่อนเลยก่อน
สี่สี่สี่เหลือสี่เหลือสี่
มีโจรแล้วมัน
ไม่มีไม่มี
ดนตรีเหมือนโจรเลยเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวรอเอง พ่ออย่าถึงตายนะพ่อลงมาก่อน
โอ้ซอมบี้มันโผล่เลยทั้งนั้นใช่ไหมคืนซอมบี้เกิดเหรอ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวปราสาทแวมไพร์เปล่าอ่ะเฮ้ยโชคดีอ่ะ
อยู่ตรงไหน
นั่นไงข้างหน้านู่นน่ะเห็นเงาเงาโห ยังไม่ถึง10,000 เมตรเลยก็เจอปราสาทหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วเราจะสู้มันได้ไหมล่ะ ไหนโยนผ้าแผลมาดิ
ประเด็น ฮะ ประเด็นก็คือต้องกลับไปที่หมู่บ้านเลยอ่ะ
ก็เนี่ยยิงขี่ม้าไปอ่ะ
พ่อก็ไปกับเรา
อ๋อหนูวิ่งเร็วใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวพ่อขี่ม้าไป
เร็วอยู่ พ่อขี่ม้ามาเลย มีโจรโหจริงด้วยมีโจร
พ่อบอกแล้วดนตรีมันเหมือนมีโจร โจรอยู่ไหน โจรขี่ม้าอยู่ข้างหลัง
หลังหมู่บ้าน
เอาโจรก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาโจรสักหน่อยก็ได้แต่ว่าต้องล่อให้มันแบบดีๆอ่ะ ดีๆเลย
เผื่อโจรทั้งหมดไง
เอ้ยช่วยตี โอเคไปหมู่บ้านก่อนโหเลยมันตั้งไกลอ่ะ ไม่น่าจะไม่ได้จอดแย่งมาดิ
พ่อไปเอาเลือดก่อนดีกว่า เลือดพ่อจะหมด
โอเค มาแล้ว
โจรมาเว้ย
ยังไม่เดิน
พวกดนตรีมาแล้ว
โอ้ยเอ้ยนี่มาขึ้นมา โห ยิงดิยิงดิ โอเคตายโอ้ อา โอเค โอเคตอนนี้แม่ผมก็มาแล้วนะ แม่เข้ามาเฉยเลยทุกคน
เซเว่น
คนแม่อยู่ในคลิปเลยทุกคนชอบ
ที่มันอุ่นที่โทรศัพท์ไป
โอเค
แล้ววันนั้นที่
โอ้วิ่งเร็วไอตัววิ่งเร็วเอ้ยวิ่งเร็ว
วันนั้นที่เจอที่เขามาลง
โอเค
เท่าไหร่
ไอโจรมันมา ปืน
มันขึ้นมาถึงชั่วโมง
อืม
เคตายเอ้ยได้มาฟรีโอ้ซอมบี้มันข้างหลังมันมา โอเค เดี๋ยวจัดการในต้นนี้ก่อนแล้วกันโหพ่อเกือบตายเลยอะเฮ้ยโจรมาอีกเพียบเลยไอ้นั่นยูนิคอร์นปะวะ เอ้ยยูนิคอร์นปะวะ
แล้วรู้แล้ว
มีม้าดำม้าขาว
เดี๋ยว
ม้าดำม้าเทา ยิงมันยิงเลยยิงเลย
โอ้
เอ๊ะโอ้โหซอมบี้ระเบิดมีด้วยเหรอ
นี่
ข้างในไข่เอ้ยมีไข่ด้วยนี่ไง small egg small egg small egg ไอตัววิ่งไวตัววิ่งไวเอ้ยอย่ามาดิเอ้ยเลือดจะหมด
คนเก่ง
เอ้ย
อยู่
อย่าทิ้ง พ่อช่วยตีหน่อยดิช่วยยิงหน่อยช่วยยิงซอมบี้ โอเค โอเคโอเคโอเค10 นาทีละ ตอนนี้มีไข่อยู่ประมาณฟองหนึ่งยังไม่ได้เก็บเลย มันอยู่นี่มันอยู่นี่แน่ หลังคามาเลย โอเคเดี๋ยวต้อง ทยอยเก็บของ ที่คลังนะ
อุ้ย
อะไร
ปืน
ปืนลูกปืน
ยิงโอ้
มีโจรอีกเพียบเลย เพราะไอ้นี่มา โอเค
เดี๋ยวพ่อเก็บโจรก่อน
โจรระวังไอ้ซอมบี้มันมา
โอ้โอ้หลบหลบซอมบี้หลบให้
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไม่ใช่หนวดไนท์แมร์นะ พ่ออย่าตึงตายไอ้ โอ้ยทุกคนเคลียร์ของที่รถก่อนดีกว่าไอ้ม้าขาวมากับข้า ม้าขาวมากับข้าเลย ไปเก็บของที่รถ เก็บของที่โอ้โหเอ้ยม้าเทาทุกคนพ่อเห็นปะเอ้ยแล้วซอมบี้มันตามมา <laughs> ซอมบี้มันตามมา อึดไหมล่ะเป็นไงล่ะ ม้าเทาติดกับตัวมาด้วย <laughs> คน ซอมบี้มาตามอ่ะ
หนูจะเอาไง
กลับที่ฐานก่อนโอเคมาเทาโอ้โหยังติดอยู่เลยเหรอเนี่ยอึดจังเลยมาเทา
กลับไปที่รถเหรอ
กลับไปที่รถก่อน
กลับไปทำไมที่รถอ่ะ
กลับไปเคลียร์ของก่อน small egg small egg
โอ้ยโอ้ยโดนยิงอีก
ระวัง โอเคกระสุนนี่เก็บมา เอ้าโถ ว่าจะวางอะไรสักอย่างนี่วางไว้ตรงนี้เลย นี่
โจรมันวิ่งมายิงพ่อเฉยเลย
พ่อเกือบตาย นี่ไข่เรานี่มันเป็น small egg นะ เห็น
ชนะพ่อชนะ ชนะโจรได้
โอเคเก่งเก่งดีนะม้าตายปะ มันมีบั๊กอย่างนี้อยู่ก็คือ ยิงโจรอย่างเดียวแต่ม้าตายด้วย
เก็บปืนไรเฟิลมา
ไม่ขายไง
เอาให้พ่อดีกว่า
ได้
มีทั้งสองกระบอกโอ้โหดูดิ
เก็บเอาไปขายกระบอกหนึ่งให้พ่อกระบอกหนึ่ง โอเค
ไม่ช่วยกันยิง
แล้วก็นี้ด้วย
เอาไงเนี่ยเราเนี่ยน้ำมันก็หมดเนี่ยเดี๋ยวมืดอีก
กระสุน
ถ้ามืดอีกก็ซวยเลยทีนี้ไม่ต้องไปไหนเลยทีนี้
โอ้เลข9แล้วกลับชานก่อน กลับชาน พ่อใช้ม้าไปเดี๋ยวส่วนเราวิ่งไป เดี๋ยวถ้าเผื่อใกล้มืดแล้ว โอเค
เล่นกันหนูนี่พ่อเหนื่อยตลอด
เหนื่อยโอเคมืดแล้ว เอ้ยได้ตามม้าทันด้วยโหคืนฟ้าผ่า
อ๋อโอเคงั้นรอดไปโจรมาไหนเนี่ย
โจรมี
โอ้มืดมากเลยไม่เห็นใครเลย
เอ้ยขึ้นก่อน โจรซอมบี้มาแล้ว นี่ไง
ตรงไหนชานชาลาวะมองไม่เห็น
นี่ไงอยู่บนเนี้ยเข้าไปที่บ้านก่อน บ้านมา บ้านนี้มองเห็น ชื่อปะนี่ไง นี่เข้ามาเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามองเห็นตอนคืนเราวิ่งทั่วที่เลย เข้ามานี่ไม่มีอะไร เข้ามาในแบงค์ดิในแบงค์มีโจรปะ มีอยู่ตัวหนึ่ง สองตัวเลย
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วย ให้พ่อตามไปไหม
ไม่ต้องหรอก
สู้ได้
ได้3 ทีตายอ่ะเอซอมบี้ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ว่างกะ อ๋อของดีของดี ของดีมารับมาก่อนเลยอย่างแรก ของดีของดี
อะไร
นี่โคมไฟ
ไปวางชานชาลาเลย
โจรตาย ชาชาลาเหรอเอ้ยมีคบเพลิงอันหนึ่งด้วย
เอาละ
โชคดีไปไหนอะ
ไปวางชานชาลา
โอเค
เขาก็มองเห็นมันก็ต้องอยู่บนชานชาลา
ทิ้งโอเค นี่แหละเราผ่า เราต่อสู้กลางคืนก็ต้องโอ้ย2 ก้อนเลย
อะไร
อ๋อนี่ไงมันกดแฮชมันจะอันนี้มาอันนี้คืออะไร ก้อนทองบ้าไม่ใช่ก้อนทองนะ เก็บก่อน พี่รถก่อน กด H เราจะได้ คนผมล่อมาหมดเลยอุ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยทุกคน
เก็บแล้วสิถ่ายรถฟ้า
เก็บไว้ก่อนเนาะ
รถฟ้าก็ผ่าหัว
ซอมบี้ โดนผ่าไปเรียบร้อยแล้ว ซอมบี้ดำปื้อเลย
เอามาติดตรงชานชาลาล่อซอมบี้มาปึ้ม
ได้ ไม่ต้องหรอกใกล้เช้าละโอเคเดี๋ยวถึงคบเพลิงล่อมาให้หมดเลย เช้าแล้วอะ โอเคกลับก่อนมีสองแบงค์มีสองแบงค์ มาแล้วมาแล้ว นี่อันนี้เก็บไว้ในนี่ ส่วนนี้ก็ไปรับมาก่อนมา ต่อเลย ต่อเลยเรานักวิ่งนักวิ่ง นักวิ่งกันต้องสู้สิโอ้ธนาคารข้างหลังเอ้าโอ้2 3 4
สู้ไหวป่ะ
โอเคไหวเนี่ยได้ละ แล้วตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอะ
พ่อกลับไปเติม
อันนี้16545
พ่อกลับไปเติมเชื้อเพลิงแล้ว
โอเค
เกิดเหตุอะไรขึ้นเราจะได้เพ่
นะ โอเคโหแม่ ซึ่งบอกว่าเพิ่งรู้เพิ่ง search ได้นะว่าแบบเนี้ย ของมันเยอะมาก แบงค์แดงอะเยอะ ส่วนเลย มีส่วนหนึ่งเลยแบงค์แดงอะ โอเคเดี๋ยวใช้เงินไปเผานะ เอาเงินไปเผา เอ้ยนี่อะไรอะแท่นๆคืออะไรอะ แป๊บนะ ตีได้ปะอ๋อหนังสือพิมพ์โอเค เคกลับก่อนเถอะ เฮลิวงเติงเฮลิวอเตอร์เก็บด้วย แมวคงแมวเข็ม มาแทนที่ ไม้เข็นมาเพื่อน คือไม้เข็นคือแค่ยกมาแวมไพร์ก็ตายแล้วใช่ปะอยากรู้จังเลย มีรูปภาพทองด้วยแต่ไม่เป็นไรไม้เข็นขายแพงกว่า พอเราด้วย วิ่งช้าจังเลย
หมดยัง
หมดแล้วกลับ
เก็บศพไปเป็นเชื้อเพลิงกัน
โอเค
ไม่มีเชื้อเพลิงเลยเนี่ย
วิ่งเร็วสิวิ่งเร็วแล้ว เชื้อเพลิงไม่มีเลยเหรอ โหแล้วก็มาไกลด้วย ม้าสีขาวเพื่อนเรา ถ้าเกิดเราไปแตะม้าสัก ไหนเลือดใครน้อยกว่ากัน โอเคเลือดเขียวนี่ต้องโดนผ่าแล้ว เฮ้ ปกติมันต้องโดนผ่านะอันนี้ผ่าไม่ได้โห อ๋อมันคือแค่ผ่าศัตรูแต่มันจมดินโอเค มาแล้ว อันนี้ทอง นี่เงิน โอ้คบเพลิงนี้เชื่อมก่อน นี้ เอ้ย นี่ต้องนี่ดิ ต้องใช้ เอาอันนี้เลย อันนี้ก็ นี่เชื่อมนังเชื่อมยังเชื่อมยางเชื่อมยางนี่เย่ เย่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 ลวดหนามลวดหนามมาลวดหนาม ลวดหนามไว้ตรงนี้ เอ้ยโอ้โหโจร ทุกคนบอกผมจะทำเท่นะ เท่ เอ้ยเอ้ยโจรหล่นเอ้าอะไรอะฆ่าใครเอ่ย อ๋อทำเชื้อเพลิงนี่น่ะ <laughs> ฆ่าม้า เอาวะ นี่แกต้องโดนลงโทษ เมื่อเจ้าสู้ข้าไม่ได้พ่อดูบทลงโทษของโจรนะ โอ้โหซอมบี้ออกนอก โอเคเอาเข้าไปพอก่อน โอเค ซอมบี้โผล่มาจากไหน
ไป
นี่ดูบทลงโทษของโจรที่สู้ไม่ได้ดู
อืม
แล้วก่อน นี่
แล้ว
ชึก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 เกตูดดิ
พอพ่อไม่ชอบ
ฮะ นี่แหละโดนเลย บทลงโทษ เนี่ยแล้วก็มีเอ้ยแลบหรืออะไรอ๋อฟอร์ด โอเคฟอร์ดนึกว่าแวมไพร์อะไรสักอย่างฟอร์ดใกล้นี้เลย คนผมล่อมาทั้งหมดก็ได้นะ โอเคแค่นั้นแหละ จบ
แล้วอย่าเล่นแบบนี้เลย
โอเค
ไอ้เรื่อง
อันนี้อะไรอ่ะ
พ่อไม่ชอบ
อ๋อสายรถฟ้าสายรถฟ้ามาสายรถฟ้า เอ
ได้ยินป่ะ ปิดเสียง
โอเคมาแล้วอ้าวไข่นี่ small โอ้ไม่เจอ big เลยอ่ะ big โจ๊ก
มีตังก็ไปซื้อ ถ่านหินไว้มั่ง มีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงกันอีก
ไม่ได้เลย โอ้อะไร
ปล้นซะเลย
อะไรเนี่ย
ขโมยซะเลย
เอาไป มาเขนมา ไม่เขนเอาทองไว้ให้สักอันแล้วกัน โอเค5 อัน
อะไรอ่ะ ก็ขายดิ
เนี่ยก็เดินไปขายอยู่เนี่ย
ขายซื้อของมาก็ได้
โอเค เมื่อเราอยู่ใกล้ฟอร์ดเราจะกลัวอะไรล่ะ ขายของปุ๊บซื้อปืนซื้ออะไร แล้วก็เนี่ยเข้า fort นู่นเลย 8,000 เมตรจะเจอเร็วไปไหนเนี่ย เมื่อที่เราไม่อยากเอาไอ้นั้นออกมาเราเอ้ยมืดแล้วอะ โอเคมืดละ
นี่แล้วก็ดีเลยอยู่ตรงนี้
ใช่มืดแล้วคืนแวมไพร์ใช่ไหมไม่ใช่คืนซอมบี้คืนแวมไพร์ถูกละ
แดงแป๊ดขนาดนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน fort เราจะซื้อหมวกไฟ ไหนอะไม่มีสักอันเลยมีเกาะอะไรนะไม่มีเกาะอะไร สักอัน โอเคเกาะอะไรเก็บไว้เถอะ
แล้วไข่นี่เอาไปทำอะไร
ไข่เนี่ยเอาไป แซลมอนนี่ไงแซลมอนสตูเดี๋ยวเราจะเก็บพวกนี่ไป แซลมอน มาพอดีเลยโอ้ยโอ้ยไข่เด้งไข่เด้ง ไข่เด้งไข่เด้งไข่เด้งเอ้ยอย่าดีอย่าขยับอย่า เอ้ยอยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะมันดีจังเลยไข่ดีดไข่ดีด ไข่ดีดไข่โป๊กนี่ไงอันนี้อยู่ดิ้งโอเคร้านค้ามาอีกงานนึงอ่ะ
อยู่นี่
จำได้ว่ามีสามอันนะ
นี่อยู่นี่
อ๋อนี่เค ก็ซื้อปืนซื้ออะไรด้วยนะ พ่อไปกับเราใช้ม้าไป fort ไง
ปล่อยอยู่ไหน
fort อยู่ เนี่ยตามเรามาเนี่ย ก็
ออกไปตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่
ออกไปทำไมอ่ะ
จะได้แบบ damage เยอะๆไงเพราะว่าเราม
ฟอร์ดีคืออะไร
fort ก็คือนี่ไง เป็นที่เราเข้าไปหยิบป้อมปืนใหญ่ๆอ่ะ
เดี๋ยวดิไปซื้อเลือดก่อนดิ
ได้ เราไม่ต้องซื้อ
หนู ไม่รอไปกลางวันนะ
กลางวันเดินช้าเราไม่ชอบ
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวซื้อกระสุนไปให้หมดแม็กเลย โอเคซื้อ โชคร้ายนะไม่มีหมวกไฟ
ใช่
เอ้ยแต่เราลงไปดูนี่ก่อนดิ ถ้ามีขวานไทมาฮอกก็นี่ไง ซื้อไป ไหนมีไหม
แล้วทั้งนั้นอ่ะ
มีดาบไม่เอาหรอกดาบไม่เอาไปเถอะไปเถอะ
ไปยังอ่ะ พร้อมละ
โอ้วิ่งเท่าม้าเลยอะ
ออกไปข้างหลังก่อน
นี่ไงออกมาด้านหลังเนี่ย
ไปวิ่งนำ
นี่ไงฟอร์ด
ฟอร์ด
นี่ไงปราสาทเนี่ย
พ่อยังไม่เห็นเลยไปไหน
ตามชื่อมาเนี่ย เนี่ยดำๆเนี่ยเห็นปะ โอเค summon ตรงนี้แล้วกัน เอ้ยอย่าขยับ summon
อะไรอ่ะ
summon เลย summon เลยเอ้ยโจรโจรโจรได้โจรได้โจรโอเค มาป้ามาป้ามาป้าสองตัว เดี๋ยว ป้าอีกสองตัวอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะได้เรื่องอะไรเลย โอเคเดี๋ยวช่วยพวกมันแล้วกัน
แล้วไปที่ไหนนะ
เอ้ย
ไหน
อะไรอะด้านหลังโอเค
ไหน
ได้ละ จะได้ไหมเนี่ย เธอคนมันฆ่าม้าหมดเลยอะฆ่าหมาโอเค ตาย ตาย โอเคเจ้านายมาแล้วเจ้านายหมดยังหมดแล้วหมดแล้วโอ้ โอ้ด้านหลังเฮ้ยระวัง พ่ออยากขวางได้ปะโอเคโดนเลยเฮ้ยพ่อ โอเคโดน ด้านล่างเลยโหแซลมอนมานี่เกลี้ยงเลยเกลี้ยงพูดได้ว่าเกลี้ยงเลย เคเข้าไปในคลังตรงนั้นมีอะไรปะไม่มี เคเดี๋ยวก็เก็บไว้นี่ไปด้วย ขึ้นนั่งก่อนดีกว่า พอขึ้นนี่ก่อนดีกว่า มา
แล้วกุญแจเนี่ย
กุญแจอยู่กับเจ้านายขึ้นก่อน
แล้วเจอเจ้านายอ่ะ
ตายไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บเอง เดี๋ยวนี่ให้เป็นป้อมให้ ป้อมยิงหัว ของโจรที่มา แล้ว ตายหนึ่ง ม้ายูนิคอร์นไม่มีเลยอะพ่อไม่ต้องยิง เรายิงเอง โอ้ยพ่อ ตาย <laughs> ตาย เรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวโอ้ตายเค ตาย เคตาย
หมากระจาย
กระจายโหฆ่ามา
เดินไปช้า
ไป โอ้โห อะไรเคมา
เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดน ไม่ได้แล้วไม่ได้ละ เดี๋ยวมันมาฝั่งเรา ที่จัดการได้ละ หมดยังเนี่ยสรุป พวกโจรพวกอะไรตายหมดแล้วนะ
ยังเหลือฝั่งพ่อไหม
ฝั่งพ่อไม่มีแล้ว เอ๊ะทำไมแปลกจังวันนี้มาน้อย
กระสุนก็หมดแล้ว เหลือนัดนึง
เหลืองานหนึ่ง
ยิงม้าตัวเองดีกว่า
จ้าจ้าจ้า อีนั่นมาเราเอามาเราก็ถูกแล้วไงมาเรา
นี่ไง
เอ้ย <laughs> โดนพ่อ มังอาจมันยิงจะเกือบโดนแล้วนะ
เฮ้ยเจอไข่ทอง
ไข่ทองฮ่าเดี๋ยวไหนดูดิ เดินไม่เร็วอ่ะเดินช้าจังเลยสโลวี่จังเลย ไข่ทองไข่ทอง ไหนดูดิ
ลากไม่ได้อะ
ฮะ
ลากไม่ได้
ลักไม่ได้มันต้องนี่ไง เขาบอกว่ามันต้องเก็บเนี่ย1/6เนี่ยเห็นปะหายไปละ
เออจะเอาอะไรก็รีบเอาเออจะได้กลับป้อม
ไป แป๊บนึงนะเมื่อกี้เห็นเจ้านายมันออกมามันอยู่ไหนนี่ไงเอานี่โบโจรเราสงสารเนี่ย ศพ เอ๊ะหายไปไหนอะเมื่อกี้เห็นมาอยู่นะ
พ่อมาเก็บลูกปืนแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เห็นไอ้นี่ปะหรือว่าอยู่ตรงนี้แถวนี้ใช่